คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่หลักกิโลคือเก่าเนาะค่ะ อ่ะเพชรพารวยจะมาตามความฝันของอาจารย์ย่าเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นได้ เลขละไปเนาะค่ะฝันตัวใดเนาะค่ะเนาะฝันยังไงเนาะค่ะเนาะงวดเมื่อกี้เข้าเต็มๆเด้อค่ะ0660เนาะค่ะเม็ดเดียวนะคะเลขอาจารย์ยาเนาะค่ะเนาะ มางวดนี้เฮามาตามต่อเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นได้ไปฝันไปเนาะค่ะเนาะอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยหน่อยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะอ่ะเฮามาตาม ความฝันมาตามตัวเลขอาจารย์ย่างวดนี้คืองวดที่ห้าเนาะค่ะงวดที่ห้า อ่ะ งวดที่ห้าเด้อค่ะงวดเมื่อกี้อ่ะเป็นงวดที่สี่เนาะค่ะเนาะงวดนี้งวดที่ห้าเนาะค่ะเนาะ เฮาถ้าตามอาจารย์ย่ากันเด้อค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะอ่ะ เพจพระรวยพาไปตามเลยเนาะไปฟังอาจารย์ย่าเว้าเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ
ครับผมอาจารย์ยา
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผม
ครับ
ว่าจะไหนจังคักแน่แท้
สวัสดีอาจารย์ยานะครับผม
โอ้
เขาโบราณเลยบ่ครับผม
โอ้ บนลางเลย
ครับคนล้างเลย
โอ้ คักแน่เนาะฝันแม่นอีหลีเหรอ
ครับ
ครับผม
นะครับ ไอ้ ตัวเลขงวดที่แล้วได้จังไดก็วะ
ทหารเก่าเลยครับ
ทหารเก่า มาบอกเป็นโตเลยแม่นบ่
ครับบอกเป็นตูเลย
เป็นได้ข่าวว่าเขามาไอ้นี่งวดที่เท่าไหร่นะ
งวดที่สี่เลยครับ
งวดที่สี่
โอ้สี่งวดซ้อน
สี่
โอ
แล้วครับผม้
สี่งวดซ้อน
สี่งวดซ้อน
สี่งวดซ้อนนะครับ
งวดที่สองเกือบเข้าสามตัว
อ๋อ
เข้าตูด589มันออก 598
ครับผม อืม
ครับผมให้589ผมให้89แต่ที่จริงมันได้สามตัวแต่ผมปล่อยไปสองตัว
589มา เอ้า
ครับ
เป็นเลขของทหารเก่ามาบอกนี่บ่
ครับทหารเก่า
สี่งวดติดนี่นะ
ครับ
ทหารผู้เดียวเลยบ่ครับ
คนเดียวเดียว เมื่อวันที่15คืนสุดท้ายนั้น
ครับผม
มาทั้งสามเลยทั้งยายทั้งตาทั้งทหารนั่นมันเน้นตัวเก่า60เด้อเพิ่นว่า
โอ้
06นี่แหละเจ้ากลับนำใดเพิ่นว่า
อ่า
ครับผม
ครับผมได้06มันบอก
อืม
06บัดนี้ให้กลับ
อืม
ยายบอกว่ากลับแน่เด้อละเพิ่นว่า
อืม
ครับผม
ลูกเอ้ยกลับแน่ย่านมัน
อืม
กลับออกกลับมันบ่น่ะ
สามคนนี่แม่นผู้ใดมาเนี่ยก็
อืม
ตายายนำ
อ๋อตายาย
ครับ ทหารอยู่หมองนี้
ครับผม
ยายก็นั่งหมองนี้ผมก็นั่งอยู่หมองนี้คุยกัน
โอ้ครับผม
อืม
ผมก็แนมไปผมก็ทางนั้นก็ยืนอยู่เนาะทหารยืนอยู่ ผมเอาเก้าอี้นั่งก่อนครับ เมื่อยขาผมว่าสิ
อืม
อืม
มันก็ยิ้ม
มือสุดท้ายแม่นบ่
มันก็บอก มือสุดท้าย
โอ
ครับ
ผ้มบ่มีอันนั้น
คือสิ
อันนั้นที่เด็ดแห้ง
เด็ดคักเนาะ
ครับ
สุดยอดเลยครับ
เฮ็ดจังไดงวดหน้านี่สิได้คือเก่า
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
ได้
อืม
ฝันยังเนาะค่ะฝันยัง
ถือว่าเป็นการฟันที่แม่นสุดๆเลยนะครับ
ฝันต่อยาวมาแล้วก็บอกมาเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
ฮะ
อ๋อ
ก็บอกมาเป็นล็อก
ฝันแล้วบ่นี่
ฝันแล้ว
มาแล้วตั้งแต่ ตอนพุ่นแหละ
อ๋อแสดงว่า
ผม
อ๋อ
หวยออกนี่ฝันเลยบ่ครับ
จำไว้
โอ้แสดงว่า
ฝันเป็น
ปลดปล่อยยาวเลย
เพิ่นมาให้เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
เป็นล็อก ครับเป็นงวดเป็นงวด
คือเป็นงวดเป็นงวดว่าซั่นเนาะ
ครับ
โอ้ก็เจ้าก็จำได้
ได้ ตื่นมาจดไว้เลย
โอ
อื้ ม
ใส่ของงวดที่แล้วให้เบิ่งแน่เดี๋ยวสิว่าขี้คุย
ฝัน
ครับผม
อืม
ครับนี่บอกที่คุยนะครับ
เอ อเดี๋ยวสิว่า
บ่ขี้คุย
<laughs> บ่ขี้คุยนะครับท่านผู้ชม
อืม
ฝันเป็นล็อกเป็นล็อกเลยค่ะ
ฝันเป็นล็อกเป็นล็อกไว้แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
สิไปฟังเลขเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน
ตัวนี้งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว อันนี้ของงวดที่แล้ว
เอาที่แล้ว
อืม
งวดก่อน61ผมให้61มันออก16อยู่
อ๋อ ให้ 61มันออก
ครับผม
ครับ
16 งวดที่แล้วให้06ออก
วันนี้
เม็ดเดียว
60
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้มันมาตรง
เต็ม เลยเนาะ อืม
โอ้90ตรงๆเลยเนาะ
ครับ
บนล่าง
โอ้ตายตายตายเม็ดเดียวสะออนหลาย
เรียบร้อยนะครับผม เม็ดเดียว
06เลขออก60
ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้ไปตัวหนึ่งหมดนี้ให้ตัวหนึ่งก่อน
อ่า
ห่วย
อืม
จะปล่อยกักแม่
ตัวหนึ่งเหรอเออ
กักไว้ก่อนครับ
เอา
ให้ตัวหนึ่ง
โอ
โมเมนต์เป็นครูได้ให้ตัวหนึ่ง
้ยเขาอยากซื้อ
ตัวเดียวให้หาจับใส่เอาก่อน
ตัวเดียวก่อนมันยังหลายแย้งมืออยู่หรอก
เออเนี่ย
แมนอยู
โมเป็นยังหรอก่
เขาเบิ่งคลิปเขาก็อยากได้เอาไปลงทุนเลยแล้วเนาะ
แม่นเขาสิไปลงทุนลอตเตอรี่เลยเดี๋ยวลอตเตอรี่หมดเดี๋ยว FC
เดี๋ยวลอตเตอรี่หมดยาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บ่
อีก
ยังหลายมือ
ให้มั่นใจก่อนให้มั่นใจก่อนนะอืมให้มั่นใจก่อน
ให้มันใจก่อน เดี๋ยวให้มาซ้ำอีกก่อน
ตัวเดียวเนี่ยเลขตัวเดียว
ตัวเดียว
มีคู่บ่
บ่
อ้าว
ให้ตัวเดียว
ตัวเดียวเอาต่อรองไงให้เป็นคู่ซะ
บ่
บ่
ห่วย
ให้มันแน่นอนก่อนให้มาย้ำอีกก่อน
อืม
ต้องทายมาย้ำอีก
โอ้ยอันแนวนี้เฮ็ดให้อยากแล้วจากไปนี่
คือเอาไป เอาไป
บ่จากดอกจากเฮ็ดหยังทาก็ได้เลย
ครับพ่อ แล้วเรื่องความฝันนี่เพิ่นส่วนมากเพิ่นจะมาฝันตอนไหนครับวันพระหรือวันอะไรครับเป็นวันพระบ่ครับยังไง
บางทีมาก็ก่อนวันโกนด้วย มาวันพระด้วย
อืม
ครับผม
เสร็จแล้วแต่เขาจะสะดวก
แล้วแต่เพิ่นสิสะดวกมาบ่ครับ
ครับ
เอาบอกความฝันนิดนึงก่อนว่าฝันหึงนี่ที่ว่าได้เป็นล็อกล็อกล็อกได้เป็นงวดงวดไว้นี่
ตั้งแต่90แหละ
อืม
จนมาฮอด 90ครับงวดแรก
90นี่งวดแรกบ่ งวดแรกที่เพิ่นให้แม่นบ่
ครับ90
มานี่เมื่อกี้งวดที่4 ก็แสดงว่าจดไว้หมดแล้ว
ครับ ไว้หมดแล้ว
ห่วยอยู่หม้องใดเหรอ
อ่า
เอาไว้ใส่
รุ่น
อ๋อ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
เอาแล้ว
ครับผมครับ
สิล่อเอาให้ได้นะ
อืม
เอาตัวเดียวเฮ็ดจะได้สิซื้อได้เนาะ
เออตัวเดียวซื้อบ่ได้เด้
เพิ่นสิปล่อยตัวเดียวนี่
อืม
ปล่อยตัวเดียวมันบ่ได้ FC อยากลงทุนเนาะ
ครับผม FC ใครที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับผมคนละไลค์คนละแชร์เลยนะครับผมเป็นการไลฟ์สด นะครับผมไม่มีการตัดต่อนะครับผม
นี่ตัว
เพิ่นย้านเลขอั้นเพิ่นย้าน
FC
บ่ห้าม
อีหยังนั่นอีหยังนั่น
เลขอั้น
นี่แหละนี่
อืม
นี่มาที่หนึ่งที่สองที่สาม
งวด
อืม
ที่สี่นี่แหละนี่
อืม
ที่สี่วงกลมไว้นี่
ครับผม
ครับนี่
นึกว่าได้สิไปเอา
ตัวใหม่
ตัวใหม่
ครับปล่อยเดี๋ยวสิให้เก้าตัวเดียวครับ
โอ้เก้าตัว
ฮะ
อืม
เดียว
เก้าตัวเดียว
โอ้มันสิไปซื้อได้จังไหน
คือได้
อ่า
ต้องทาก่อน
มันโอ้ยมันถามไว้เลย
ครับผม
ไหวไหว
ฮะ
ไหว
ให้เก่าตัวเดียว
ให้เก้าตัวเดียว
ไม่
มันอยู่น้ำนี่แหละ
อืม
อืมอยู่ทหารไหน FC ครับ
เดี๋ยวจะบอกว่า90อีกเลย
เอาตัวเดียว
อืม
โอ
เก้าตัวเดียว้ก่อนเด้อ
ยแสดงว่าวิ่งเก้า
ครับ
วิ่งเก้า
อีก
เก้าหลักหน่วยหรือหลักสิบ
เก้า บ่ฮู้แหละมันอยู่เมืองใดหรอกถ้าเบิ่งเขาย่ำถ้าเบิ่งเขาย่ำมาเนาะ
<laughs>
ครับผม
แต่ฮู้อยู่ว่าเก้า
เอา ก็เขาเขียนให้แล้ว
ครับ
งวดแรกนะก็เขียนให้ 90งวดที่สองเขาเขียนให้
อืม
ครับ
ครับผม
589เลขมันออก
ครับ
598มันก็เข้าสามตัวตัวนั้น
นี่ครับสามตัวนี่แหละ ถึงโต
งวดที่แล้ว เพิ่นให้สามตัวแม่น061แม่นบ่นั่น
นี่โอแมน
ครับ
ผมให้เป็นช่วงเป็นช่วง
61
โอ
แต่เขียนอย่างสั้น
้
เป็นช่วง
ครับ
เพิ่น
เอาเก่า
เพิ่นให้61แล้วเพิ่นก็มาให้ 60
ถ้าเพิ่นให้เก่า
เป็นไหเก่าตัวเดียว
ครับ
ให้เก่าตัวเดียว
ตัวเดียว
ครับผม
อาจารย์ย่ามักตัวใด
บัว
คู่มันแหม
เออ
ว่าเก้า
นะ
บ่สิเอามาใส่เก่าหะแหม
ยัง
อืม
ก่อนครับบอกแต่เก้าอยู่
บ่เอาตัวมักตัวมักบ่แม่นตัวจริงก็ได้เอาเจ้าเอาตัวที่เจ้ามัก
โอ้ย
สิเอามาใส่กับเก่าเอา
ยังบ่ทัน
อืม
ยังบ่ทัน
ทานปล่อยตัวเดียวก่อน ต้องให้มา
โอ้ย
YouTube มาหลายๆเลยสิปล่อยพึบ
อืม
ไปเลย
อืม
มันหลายบ่ได้เล่นหน้าเลยตอนนี้
นี่ผู้เป็นอย่างนานนะป้าไว้ก่อนเด้อว่าอยู่นี่ก่อนเด้อหน้าไว้
เห็นบ่นี่มานี่3 ทุ่ม
เดี๋ยวไปเอาเลขก่อน
โอ้ย
พอได้ถึกน้ำเขาจริง
คลิปก็ต้องหาหน้าก็ต้องเฮ็ด
ๆอ้าวผมคือกัน
เอาบอกเปื่อยๆเนี่ยมักตัวใด
เอ๊ะ
ที่เอามาใส่กับเก่า
ยังบ่ได้ไม่ได้ตัวเก่าตัวเดียว
เออเก้าตัวเดียวเก้า
เออเก่าตัวเดียว
โอ
ตัวเดียว
เก่าตัวเดียว
้ยมันซื้อบ่ได้เด้
เดี๋ยวมันจะอั้นนะเดี๋ยวมันจะอั้นเพิ่นว่า
มันอันแล้วมันซื้อยากเด้
คืองวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะครับเนาะที่เรา
ดวงที่ห้า
บ่ได้หาดิ
งวดที่ห้าเนาะก็คือสี่งวดผ่านมานี่คือเข้าทั้งสี่งวดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ครับผมงวดนี้จะเป็นงวดที่ห้านะครับผม
รอเด้อค่ะรอรอโอ้รอค่ะรอ
รอ
แต่
ครับ
ที่ออกช่องนี่ห้าที่ออกงวดที่แล้ว
ครับผม
งวดที่ผ่านมา606ในแม่นบ่
ใส่งวดนี้
อืม
ไอ้ที่ออก
ออกช่อง
แบ่งปันให้กับ FC ท่านผู้ชมนี่
ให้ตัวนี่แหละนี่ใส่
ให้เพิ่งจะให้06ในแม่นบ่
นี่ เพิ่งให้06กับ90เลย
ครับผม
นี่แหละ
แต่ว่าก่อนหน้านั้น3งวดนี่บ่ได้
บ่ได้
บ่
เพราะว่า
บ่มีไผขอ
โอ้ยก็ผมขออยู่มื้อนั้น
ผม ก็ยังบ่หารคือกัน ผมก็
บ่หานปล่อย
ท่านบ่หารปล่อย
เป็นหยังจะมาหันปล่อยยานไผ
ค่อยถามเด้ถามหลายเทื่อแล้วบ่ปล่อยดอกบ่เท่าบ่ปล่อยดอก
เพชรก็ถามอยู่ผมก็เขียนไว้อยู่แต่เพชรมันบ่อันนั้น บ่เขียนไว้อยู่
งวดนี้ มั่นใจที่เก้าบนหรือล่าง
ก็ เม็ดเดียวเก่าแหละ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ไอ้เก้านี่เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
แต่90นี่ออกไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ยังเหลือ91 92 93ที่ดังๆงวดที่แล้ว
ครับ
มักตัวใด
ยังบ่มีบ่มีบ่มี บ่มี บ่มีเลขดังนี่บ่มี
<laughs> มีเจ้าเนี่ยเจ้าได้ว่าตัว
บ่มี
เออ
บ่มี
บ่ไอ้ที่ดังๆงวดที่แล้วนี่มี91 92 93
บ่มี
ตัวนี้ผมเห็นตัวเลขแล้วครับในรูปทหารนี่
บ่ใส่
นี่ครับผม
ผู้ใดวาดทหาร
เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมตัวนี้ผมเดานะครับ ตัวนี้คือรูปทหารที่อาจารย์ย่าเราฝันเห็นที่เป็นหน้าตาแน่นี่ครับทหารโบราณ
แม่นค่ะ
นี่นะครับเด้อ
เพิ่นวาด
FC ใครเห็นตัวเลขเหมือนผมบ้างนะครับผม
เพิ่นนั่งวาดมื้อนี้ล่ะเพิ่นนั่งวาด
แต่อาจารย์ยาเปยมาเป็นเลข9นะครับต้องให้ตัวเดียว แต่ถ้า FC อยากจะจับตัวนี้ใส่ก็ลองดูนะครับผม
เพิ่นนั่งวาดมื้อนี้แหละยังว่าเพิ่นวาดเห็นหยัง
ผมว่าแม่นเลยแหละ
นางวาดที่
น้อเออเพิ่นนั่งวาดภาพ
แนวนี้เลยป่ะครับอาจารย์ที่ว่า
ครับ
ทหารเป็นมาเข้าฝันเป็นคนหน้าตาแนวนี้เนาะ
ครับ เนี่ยนี่แหละ
ไม่ก็มีเลข6หรือเลขเก้านำกัน
เลข6กับ9มันก็สิ96ซะแล้วสั่นมัน
เงี้ยดังแล้วก็หูผมใหญ่ดีแท้เนาะ
เออ อ๋อ
นี่แหละใส่เลย
เอาเพิ่นบ่าวศักดิ์บอกว่าเป็นเห็นตัวเลขว่าซั่น
เอ๊ะดังบ่เห็นจมูก เห็นจมูกบ่
จมูกเนี่ยสิเป็นเลข6เลข9ก็ได้เนาะ
คืออาจารย์ยาเนี่ยแปลมาให้แล้วนะครับว่า9ตัวเดียวนะครับผม
ไหนๆๆ
9ตัวเดียว9ตัวเดียวมันก็ต้องเป็น96แหละ
ครับผม แต่หน้าตัวนี้คือหน้าที่อาจารย์ยาบอกว่าฝันเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมทหารโบราณ นะครับเด้อแปลเป็นตัวเลขครับผมเห็นแต่ตัวเลขแล้วดิ เนาะ
แม่น
ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่มักนะครับผมก็คือให้จับคู่เอาเอง
แล้วแต่ชอบเอา
จับเอาเองนะครับผมคืออาจารย์ยาก็เปลไป9ตัวเดียวนะครับผม
ก็ยากเด้สิหาคนแบบฝันแบบ ถึงว่ามันสิเข้าแน่หลุดแน่
ครับผม
นี่เด้เพิ่นนั่งวาด
แต่ว่ามันเข้าบนเข้าล่างนี่โอ้
โอ้ถือว่าหายาก
หายากหายากในละแวกอ้อมแอมแถวนี้
แต่แม่นนักมวยนี่ก็หาคู่ชกยาก
แม่น ตอนนี้ บ่ฝันเนี่ยบ่
บ่าวซักบ่าวซักคือเห็นเพิ่นวาดคือรู้ว่าเพิ่นวาด
เฮ้ยมีไก่มาส่ง
ยังบ่ฝัน
อ๋อบ่ฝันดอกเพียงแต่ว่าเลขนี่เขาให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว
ก็
อยู่ในใจแล้ว
อยู่น้ำใจแล้ว
ครับอยู่ในสมองแล้ว
อยู่ในสมอง
เมื่อกี้บอกว่าบ่ทันได้
ท่านใดแต่ยังบ่ทันได้ปล่อย
ว่าจังซั่น
เก้าตัวเดียว
ปล่อยเก่าตัวเดียว
ครับปล่อยเก้าตัวเดียว
เจ้าสิเก็บไว้เฮ็ดหยัง
เก็บไว้ก่อนมันยังหลายมือเนาะ
เก็บไว้ก่อน
โอ้ยเขาสิได้เอาไปลงทุนนี่
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนจั่งใดก็บ่ได้
เดี๋ยวก่อน
เท่าไหร่
ต้องมาพร้อมกัน สิปล่อยไปเธอเดียวปึ๊บเว้ย
อืม
เท่าไหร่96บ่
บ่
อ๋อ
แม่นบ่มี
95
บ่มี
อืม
98มันก็ออกไปแล้ว <laughs> 79ก็ออกไปแล้วก็สิยังเหลือ93ละเอาตามที่เจ้ามักเอามีหยังฝากฮอด FC นะ
ครับผม
ไหนก็ว่าให้ FC ทาก่อน ถ้าก่อนเนาะ
เจ้า
รอก่อน
เห็นแต่ว่าฝันแม่นก็เล่นโตเว้ย
โมเมนต์ดอกครับ มันยังหลายมือพูดผมนั่งใหม่ๆเอง
ครับผม
ต้องให้ทหารเก่ามาย้ำอีกก่อน
อ๋อ
ตายายมาย้ำอีกก่อน
ถ้าเกิดเรามาย่ำมือสุดท้ายเฮ็ดจังไดเอา
มันบ่สุดท้ายเนาะต้องมาก่อน แล้วบัดงวดหลังมาบัดหลังมาสิมาอีก
บ่ อ๋อ อืมเอา
อันย้ำ
แต่ว่าเพิ่นต้องมาย้ำให้อาจารย์ย่าแน่นอนครับเนาะ
ครับแน่นอน
ต้องมาแน่นอน
มาแน่นอน
เฮาก็บังคับเพิ่
ผม
เราก็รอแม่นครับผมคือเพิ่น
นบ่ได้เนาะ เออก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสิปล่อย
เพราะผมขอที่องค์ศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตอยู่ในหลักกิโลนี้จงช่วยดลบันดาล
ครับ
ซอยยูซอยปักซอยดันให้ผมมีเงินมีทองบ่ว่าอย่างซี่
อ๋อ
ครับแล้วได้เลย
เพิ่นสิให้จักงวดเพิ่นบอกบ่
ยังบ่บอก
บ่บอก
ครับ
โอ้แต่ว่าก็สี่งวดผ่านแล้วเนาะ ถือว่าผ่าน
มาแล้ว
นี่เป็นงวดที่ห้าเนาะ
ผม
นะครับ
งวดนี้ผมย่านแต่แตกสามตัวเลยครับ
โอ้ยผมบ่ย่านเลยผมอยากให้มันแตกนะ
ผมย่าน ผมย่าน
เออผมบ่ย่านเลย หาทุ่มผมก็สิอยู่เอาได้ถ้ามันแตกนี่
คิดว่า
ผมย่านเนี่ย
ผมย่าน
น่าจะเข้าสามตัวเนาะครับอาจารย์
ครับ คิดดูจะเข้าสามตัว
งวดนี้น่าเข้าสามตัว
คิดว่า
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเราเข้าแค่สอง
ครับ
คิดให้มันเป็นจริงไหนอย่าแค่
ตัวเนาะ
ที่จริงแบบไอ้ตัว589นั่นแหละ
คิดไหน
ครับผม
ผมไม่ได้ปล่อยไปเนาะตัว5ผมไม่ปล่อยผมปล่อย89ไป
ครับ
เอาตัวนี้ไว้ออกมา
ปล่อยบ่ได้ปล่อยเจ้าบ่ได้ปล่อยเด้เนี่ย
นั่นแหละผมปล่อยอยู่นำหลักป้ายดิ
เขียนไว้นำป้ายแต่
อ๋อเขียนไว้น้ำป้าย
เขียนในป้ายครับ
โอ
ให้เพิ่นเว้าความฝันเพิ่นบ่เว้าเพิ่นเขียนมื้อสองงวดสามงวดน่ะ
้ อื ม
บ่หาร
อืม
ยังว่าบ่หารยังว่าบ่หารอีเพชรมาโกยังว่าบ่หาร
เอา บ่หาร โอ
ครับผม้
ยถ้าเจ้าหารนี่เจ้าดังไปแล้วนี่
ครับ ยังไปแล้ว
เออ
ก็คืออย่างน้อยเขาก็มี
แต่ผมก็บ่มีปัญญาสิเอาได้
มีหยังบ่
อย่างน้อยเขาก็มีหลักฐานอยู่คืออาจารย์ย่าเราเขียนในกระดานไว้ตลอดคือเพิ่นบ่ถึงสิบ่แปลความฝันให้ฟังแต่ว่าอาจารย์เขียนใส่กระดานไว้ให้
แม่นแม่น อืมอืม
นะครับผมใครที่มากราบไหว้ที่ศาลหลักกิโลก็จะเห็นตัวเลขในกระดานเนาะใครที่ได้มา
ใช่ใช่ หรือ
หรือว่ามียูทูบเบอร์บางช่อง
YouTube ก็ต้องไปถ่าย
ก็ต้องไปถ่ายให้เห็น
ที่กระดานอืม
ต้องมี บางช่องที่ถ่ายอยู่นะครับผมก็เป็นหลักฐาน
อืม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 
แต่ที่แน่อาจารย์ยา4งวด
อืม
เข้ามาแล้วนะครับผม4งวดแล้วงวดนี้งวดที่5
FC อยู่อะไรกิ่งศรีนรงค์ก็มาขอถามผมก็ให้ไป
ครับผม
อืม
พี่น้องลูกหลานอยู่ในบ้านขอที่งานบวชที่โบสถ์วัดบ้านนอกจอกผมก็ให้ไป
ครับผม
ผมเข้าไปด้วยผมก็ยังบอกพวกเขาอีก
อื
พวกลุงพวกนั้น
ม
ผมก็บอกผมไม่อมมาไว้หรอก
ครับผมคืองวดที่5นี่อาจารย์ยาบอกว่ามีสิทธิ์3 ตัวแตก
มีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์
ครับผมมีสิทธิ์3ตัวแตก
ดูแล้วผมคิดดูแล้ว
ครับผม
คิดดูแล้ว
ครับ
รอแต่ทหารมาย้ำ
เราจะหารมาย้ำ
รอแต่มาย้ำแค่นั้นเองก็จะปล่อย
เอานะครับ
ให้ FC ได้
บ่ปล่อยก็บ่ปล่อย
ครับ
ครับผม
ก็สิท่าพุ่นแล้ววะ
คือผมเข้า
สามโตค่ะสามโต
ใจว่าอาจารย์ยาตอนนี้ได้ตัวเลขแล้วแต่ต้องรอย้ำให้ทหารมาย้ำอีกครั้งหนึ่งใ
อื ม
ครับ
ห้อยู่ก่อนนะครับผม
ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ย่านมันบ่แม่นว่าติ
FC ต้องเข้าใจ
อย่ามันโมเมนต์
อาจารย์ด้วยนะครับผม FC ที่ชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับผมต้องเข้าใจอาจารย์ด้วยเนาะอาจารย์
ครับผมครับ
เอา
ครับ
ขอให้มั่นใจเต็มร้อย
ครับ
รอให้ทหารมาเข้าฝันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ยานะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับแนวทางนะครับผมงวดที่5อย่าลืมอย่าพลาดกดติดตามไว้เลยนะครับผมสำหรับอาจารย์ยาคนนี้ ศาลหลักกิโลให้โชค อย่าลืมอย่าพลาดครับผม ขอบคุณอาจารย์ยามากครับผม
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ยา
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับหมานๆครับ
มาเมื่อแล้ว
สวัสดีนะคะเนาะ